สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Jib Say Channel นะคะ วันนี้วันตรุษจีน เมื่อเช้าก็ตื่นเช้ามาเตรียมของเนาะนึ่งขนมเข่ง แล้วก็นึ่งขนมเทียน แต่ว่าไม่ได้ทำเองนะคะ แล้วก็ซื้อขนมเล็กๆ น้อยๆ มาแบบเป็นพวกครัวซอง อะไรแบบเนี้ยค่ะ เป็นวัฟเฟิลแล้วก็มีกุ้ง มีหมูสามชั้น มีผลไม้ส้มองุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้พ่อกำลังไหว้อยู่ค่ะ ปีนี้ค่อนข้างจะหนาวแล้วก็หิมะเพิ่งตก เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ตอนนี้เราไหว้ตรุษจีนกลางหิมะนะคะ ปีนี้ ตอนนี้มาถึงร้านแล้วค่ะ เมื่อกี้ไหว้ที่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังจะมาไหว้ที่ร้านต่อ ค่ะ ตอนนี้กำลังรอไหว้อยู่เนาะ ก็กะว่าจะกินข้าวก่อนซะหน่อย เพราะว่าเมื่อเช้านี้ยังไม่ได้กินอะไรกันเลยค่ะ ตื่นมาก็เตรียมนู่นเตรียมนี่เนาะ แอบหิวแล้ว เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้ธูปหมดแล้ว ถึงเวลาเก็บแล้วค่ะ ทุกคนคะนี่จิ๊บกำลังจะเอาขนมเทียนไปให้เพื่อนที่เป็นจาเมกัน คือจริงๆเขาทำงานอยู่กับจิ๊บเนี่ยแหละ เขาชอบขนมเทียนมากเนี่ยเดี๋ยวไปดูว่าเขาชอบแค่ไหน นี่กำลังเดินเอาขนมเทียนไปให้เพื่อนค่ะ นี่ค่ะ เอามาให้เขาแล้ว นี่เขาชื่อ What's your name?
Colleen.
Colleen. Do you like this one?
I love it.
เขาชอบมากเลยนะคะ เขาแบบเห็นแล้วแบบขออันนี้ ขออันนี้ ต้องเอาอันนี้ เธอไหว้เสร็จเธอต้องเอามาให้ฉันนะ You like it?
Yeah.
Lynn, why do you like that ขนมเทียน
It tastes similar to something we make in Jamaica.
เขาบอกว่ามันมีขนมบางอย่างที่จาเมกันมีอะค่ะ จะรสชาติคล้ายๆเดียวกันกับขนมเทียนเลยเขาก็เลยแบบชอบมาก Can you say ขนมเทียน
ขนมเชียง
ขนมเทียน
ขนมเทียง
Good job. โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจไหว้ตรุษจีนทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ร้านแล้วค่ะ ยังไงก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังสุขภาพแข็งแรงนะคะ ยังไงวันนี้จิ๊บขอตัวก่อนนะคะ พอดีมีนัดไปเที่ยวแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน บ๊ายบายค่ะทุกคน